เรือหลวงภูมิพลอดุลยเดชหรือ HTMSBhumibolAdulyadejFFG471 เป็นเรือฟริเกตนำสมัยของกองทัพเรือไทยที่ถือเป็นสัญลักษณ์แห่งความภาคภูมิใจและความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีทางทะเลของประเทศไทยในศตวรรษที่ 21 เรือรบลำนี้ถูกออกแบบและสร้างโดยบริษัทฮุนไดเฮฟวี่อินดัสทรีส์แห่งประเทศเกาหลีใต้ และส่งมอบให้แก่กองทัพเรือไทยเมื่อปีพ.ศ. 2562 โดยได้รับพระราชทานชื่ออันทรงเกียรติตามพระปรมาภิไธยของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช รัชกาลที่ 9 ซึ่งถือเป็นชื่อที่เปี่ยมด้วยความหมายแห่งพระมหากรุณาธิคุณและเกียรติยศของราชนาวีไทย เรือหลวงภูมิพลอดุลยเดชถูกออกแบบให้มีสมรรถนะสูงทั้งด้านการรบ การตรวจการและการควบคุมการรบในทุกสภาพภูมิอากาศโดยมีเทคโนโลยีระดับโลกที่เทียบเท่ากับเรือรบชั้นนำของประเทศมหาอำนาจ ตัวเรือมีขนาดระวางขับน้ำประมาณ 3,700 ตันความยาวกว่า 122 เมตร ความกว้างประมาณ 14 เมตร และสามารถทำความเร็วสูงสุดได้ราว 30 นอตหรือประมาณ 55 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งถือเป็นความเร็วที่เหมาะสมต่อการรบทางทะเลสมัยใหม่ในลักษณะฟริเกตมัลติเรือรบแบบอเนกประสงค์ สิ่งที่โดดเด่นที่สุดของเรือลำนี้คือการออกแบบให้มีลักษณะล่องหนหรือที่เรียกว่า stealth design ซึ่งช่วยลดการสะท้อนของสัญญาณเรดาร์ทำให้ข้าศึกตรวจจับได้ยากโครงสร้างเรือถูกออกแบบให้มีมุมลาดเอียงเฉียบคม เส้นสายราบเรียบและใช้วัสดุที่ช่วยดูดซับสัญญาณเรดาร์นอกจากนี้ระบบไอเสียและเสียงเครื่องยนต์ยังได้รับการควบคุมให้ปล่อยเสียงและความร้อนออกมาในระดับต่ำช่วยลดโอกาสในการตรวจจับจากเซ็นเซอร์อินฟราเรดและโซนาร์ซึ่งเป็นคุณสมบัติของเรือรบชั้นสูงในยุคดิจิทัล เรือหลวงภูมิพลอดุลยเดชติดตั้งระบบอาวุธที่ครบถ้วนและมีความยืดหยุ่นสูง ระบบอาวุธหลักประกอบด้วยปืนใหญ่เรือขนาด 76 มิลลิเมตรของอิตาลีจากบริษัท OTO Melara ที่สามารถยิงได้อย่างแม่นยำในระยะไกลและเหมาะกับการต่อสู้ทั้งทางอากาศและผิวน้ำนอกจากนี้ยังมีระบบปล่อยอาวุธปล่อยนำวิถีต่อต้านเรือรบแบบ RGM-84 ฮาพูนของสหรัฐอเมริกาซึ่งเป็นขีปนาวุธที่มีชื่อเสียงด้านความแม่นยำและพลังทำลายสูง รวมถึงระบบอาวุธปล่อยนำวิถีพื้นสู่อากาศเพื่อป้องกันภัยจากอากาศยานและขีปนาวุธเข้ามาโจมตี ในด้านการป้องกันตัวเรือหลวงภูมิพลอดุลยเดชติดตั้งระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่สามารถตรวจจับติดตามและรบกวนสัญญาณเรดาร์หรือขีปนาวุธของฝ่ายตรงข้ามได้ พร้อมทั้งระบบต่อต้านอาวุธปล่อยนำวิถีแบบใกล้ระยะ CIWS ที่สามารถยิงตอบโต้ภัยคุกคามได้อย่างรวดเร็วโดยอัตโนมัติ ส่วนบริเวณท้ายเรือมีดาดฟ้าและโรงเก็บเฮลิคอปเตอร์ซึ่งสามารถรองรับเฮลิคอปเตอร์ตรวจการติดอาวุธเช่น S-70B Seahawk ได้อย่างสมบูรณ์แบบส่งผลให้เรือลำนี้มีขีดความสามารถในการลาดตระเวนค้นหาและกู้ภัยทางทะเลที่กว้างขวางขึ้น ระบบควบคุมการรบของเรือหลวงภูมิพลอดุลยเดชเป็นระบบที่มีความล้ำสมัย เรียกว่า Combat Management System หรือ CMS ที่ทำหน้าที่เชื่อมโยงข้อมูลจากเรดาร์ โซนาร์และระบบอาวุธเข้าด้วยกันในเครือข่ายเดียว ทำให้สามารถตัดสินใจและสั่งการได้อย่างรวดเร็วในสถานการณ์จริง เรือยังสามารถเชื่อมโยงข้อมูลกับเรือรบลำอื่น เครื่องบินหรือหน่วยปฏิบัติการร่วมผ่านระบบเชื่อมโยงข้อมูลทางยุทธวิธีแบบ LINK 16 ซึ่งเป็นมาตรฐานของประเทศในกลุ่มนาโต การมีระบบนี้ทำให้เรือหลวงภูมิพลอดุลยเดชกลายเป็นศูนย์กลางขององค์การสั่งการและบัญชาการในภารกิจทางทะเลได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้านที่พักและสิ่งอำนวยความสะดวกของกำลังพลบนเรือก็ได้รับการออกแบบอย่างเหมาะสมตามมาตรฐานสากล ห้องพักของนายทหารและลูกเรือสะดวกสบาย มีระบบปรับอากาศครบทุกส่วนมีห้องประชุมห้องสื่อสารห้องควบคุมการรบห้องแพทย์และพื้นที่ออกกำลังกายสำหรับกำลังพล เพื่อให้สามารถปฏิบัติงานในทะเลได้เป็นเวลานานโดยไม่ส่งผลต่อขวัญกำลังใจ เรือหลวงภูมิพลอดุลยเดชยังถือเป็นเรือรบลำแรกของกองทัพเรือไทยที่ออกแบบภายใต้แนวคิดการปฏิบัติการแบบ Network Centric Warfare ซึ่งหมายถึงการเชื่อมโยงข้อมูลจากทุกหน่วยในระบบเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นเรือรบเครื่องบินหรือหน่วยชายฝั่งเพื่อให้การสื่อสารและการตอบโต้ศัตรูมีความแม่นยำและรวดเร็วที่สุด เทคโนโลยีนี้เป็นก้าวสำคัญที่ทำให้กองทัพเรือไทยเข้าสู่ยุคของสงครามเครือข่ายอย่างแท้จริง ในแง่ขององค์การปฏิบัติการจริงเรือหลวงภูมิพลอดุลยเดชได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติภารกิจหลักในการคุ้มครองอธิปไตยทางทะเลของประเทศไทย รวมถึงภารกิจลาดตระเวนป้องกันการลักลอบขนสินค้าเถื่อน การประมง